สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กจะพามาดูคลังสมบัติของพี่ชายกิ๊กนะคะ แล้วก็จะมาเคลียร์พื้นที่นะคะทำศูนย์ไอติมนะคะ มาชมกันเลยค่ะ วันนี้อยู่อู่ซ่อมรถ ค่ะ พื้นที่ที่เราจะพาไปดูนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราได้รับการอนุญาตให้สร้างแลนด์มาร์คใหม่ได้แล้วนะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็แบ่งโซนกันนะคะ คนละครึ่งนะคะ ของพี่สะใภ้กับพี่ชายนะคะ ตรงโซนรถสีขาวๆนี้นะคะ ก็ได้รับการอนุญาตแล้วนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราก็ขนของพวกนี้นะคะ ไปย้ายไปอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คืออีกฝั่งนะคะ อีกแดนหนึ่งที่พี่ชายอนุญาตให้ขนไปแล้วนะคะ
ใกล้หรือยัง
ตรงนี้เราจะเคลียร์เป็นพื้นที่ว่าง
แบ่งโซนกันผัวกับเมียผู้ละโซนผัวอีสานทางพุ่นเมียอีสานทางนี้บัดเนี่ย ตะแนวตะแนว โอ้
เรานะคะก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยพี่สะใภ้เก็บของนะคะ ดูค่ะ อันนี้คือพี่ชายบอกว่าเป็นของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ วันนี้ก็ให้ดูรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนวันหลัง มารอดู อี พี สอง นะคะ ติดตามชมตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวกิ๊กจะมาโชว์ผลงานให้ดูอีกรอบหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย